ขออนุญาตนะครับเอ่ยอ้ายลองลงครับ ขึ้นทุกสูง ลงซาซาตกไปไกลเลยหลายๆขอหลวงปู่ตาโตเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอให้พี่น้องจงโชคดี3 2 1ไป
ไปไปบ่แตกได้หลายมื้อนี่ไป ไป
หาลูกป้า ฮะ ไปได้ดีแล้วนะครับ
โอ้โห
อ้าวยอดยอดยอดโอ
ยืดออกยืดออกยืดออก้
ไปยังดอกมันขึ้นไปสูงแล้วนะครับขอยอด
ยืดไปยืดไป
นี่รอบ ล่างซาซาเนี่ยละทีม
แตกได้หลายอ้วนเอ้ยคือคำตัวว่าดีว่ะ
คอยล่างออกเผาออก
ล่างไว้ลูกล่างไว้ หัวแตกได้หลาย400เท่าไหร่นี่ เยี่ยมเยี่ยมเบาเบาอาจารย์มานี่
การเดินทางดีนะครับพี่น้องสปีดต้นดีนะครับ การเดินทางถือว่าบ่ธรรมดา ประเภทโหดตั้งห้า
ลาซ่าลำโต ฮอนฮูกตาใหญ่
หางดี